สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 นะคะ เช้านี้ก็ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ พาสี่ขา สายบุญออกมารอใส่บาตรรับพรนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้า นั่นคือพี่ข้าวปั้นนะคะ พี่ข้าวปั้น แล้วก็ข้าวผัด แล้วก็น้องมะนาวนะคะ ออกมาใส่บาตรนะคะ อันนี้หมาของคนข้างบ้านนะคะ หมาของคนข้างบ้าน พี่บิ๊ก อะไรล่ะลูก เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ หลวงพ่อท่านจะเดินมาถึงตรงนี้ประมาณ 6:30 นะคะ เกินเปิดลูก ดูดูดู กระโดดเกาะเลย
บิ๊กหวง
บรรยากาศยามเช้านะคะ
ป้านกินไหมโอนติน
นู่นที่เห็นคือนู่นวัดล้างมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยววันหลังแม่นงจะเข้าไปถ่าย ให้เห็นภายในบริเวณวัดล้างตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ป่าขึ้น บดบังเต็มเลย
อยากไปเป็นเด็ก
อยากกลับไปเป็นเด็ก ตอนนี้เท่าไหร่ 11 ขวบ 11 ขวบก็ยังเด็กอยู่
กินไหมบ้าน
ปันกินไหมลูก ปันบอกหนูไม่กิน เกิน หนูไม่ต้องกระโดดหรอกลูก ดู กระโดดเกาะ ดู ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมาที่บ้านเลยนะคะเนี่ย
หมาข้างบ้าน
แต่เขาคง หมาของคนข้างบ้าน แต่เขาคงรู้เนาะว่าใครรักเขา แหม นั่งเก้าอี้เลยนะ พี่ข้าวปั้น เกิน ไม่ต้อง โอ้ ไม่ต้องเลียหน้า ไม่ต้องกระโดดใส่ ล้ม เกิน ดู เสมออกไม่นงเลย ดูเขาก็อก ดู จริงๆเลยนะเรา ดูเกินเอ้ยลูก นั่นคือพี่บิ๊ก หลวงพ่อท่านยังเดินมาไม่ถึงเลยจ้า เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ
<laughs>
หลานสาว หลานสาว
ไม่เอาเขาพิมพ์มา
พี่ภาคลุงภาคพิมพ์มาตั้งนานแล้ว
น้องแมวร้องใส่บาตรด้วย ชื่อ วอนเวทอะไรก็ไม่รู้
พงศธรเวชวานิชสวัสดีจ้า น้องแมวเรามารอใส่บาตรด้วยใช่จ้าใช่จ้า พี่ข้าวปั้นนะคะพี่ข้าวปั้นแล้วก็
เปีย ป่านนี้ที่ผมถ่ายคลิปแล้วใส่วิดีโอ
ข้าวจีนะคะ นู่นหลวงพ่อท่านยังมาไม่ถึงเลยนะคะ
เราต้องใส่ยาพิษไป
โอ้โหเกินมันต้องกระโดดใส่แล้วลูก
เราต้องใส่ยาพิษไปข้าวถ้าใครกินจะได้ตาย <laughs> สรุปพ่อกิน
เดี๋ยวดูข้าวปั้นตรงนี้แป๊บนึงเกินมันโอ้โหเดี๋ยวโทรศัพท์ไม่ล้มลูก สวัสดีนะคะ
เกินไหม เกิน <laughs> ก็ดีดีดี
วันนี้แม่นงผัดกะหล่ำใส่หมูใส่บาตรนะคะแล้วก็มีน้ำปลาไม่มีขนมนะคะวันนี้
อันนี้คือ
ข้าวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ พระมีทั้งหมด4รูปนะคะพระมีทั้งหมด4รูป
ต้นนี้คือต้นอะไร
ต้นโพ
มีอายุมากกว่า
200 ปี พี่บิ๊ก โอ้โหนั่งรอใส่บาตรบนเก้าอี้เลยพี่ข้าวปั้น น้องพี่ข้าวจี เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงนกร้องเดี๋ยวแม่นงพาไปฟังเสียงนกร้องเพียบเลย ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นพ้นขอบฟ้าแล้วนะคะ
วัน ตอน
นี่คือต้นแก้วมังกร ต้นมะขาม เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ นู่นนู่นวัดร้างนะคะ วัดร้าง มองมุมนี้เห็นหน่อย
มันเมื่อกี้ทำอะไรไปยัง มัน แล้วถ่ายค่ะถ่ายเก้าอี้ไง มันเห็นหมาด้วย ไอ้ปุยไก่มอง
มายัง
หมาแล้ว นึกไม่ถึงเลย Daddy go เอาทุเรียนไหมคะดูค่ะดูค่ะเสียง
โอ้โห
มันอิ่มมาเลยนะคะเนี่ย
เขาจีหนูมารอตรงนี้เลยลูกหนูจีเร็ว
มันเป็นโรคซึมเศร้าอะ <laughs> มัน
มาลูกมาตรงนี้เร็วลูกเร็วหลวงพ่อใกล้เดินมาถึงแล้วเร็ว
ก็ เดี๋ยวน่ารักมาก น่ารักมากเลย
ใครแกล้งปั้นเนาะเนาะ นั่งรอใส่บาตรนะลูก ปั้นครับ
อุ้ย ลงไปทีนึงไอ้นี่กับเอง เอาละค่ะมาแล้วหนูเข้ามาแล้ว ย่อ รูปใหญ่เอานำยังไม่ใหญ่ แล้วไปแล้วถ่ายใครกัน
น้ำในกระเป๋งนี้จะเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพราะว่า นกกิน หมากิน แมวกินนะคะ ต้องเปลี่ยนทุกวันน้ำจะได้ใสสะอาด วิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรกริ๊งกริ๊งกริ๊ง เขาเรียกว่าน้ำแร่ เรานั่งลงมาตรงนี้เหรอ นี่ไม่มีอะไรถ่ายแล้วแม่อยู่ใน แล้วก็ตัดหน้าค่ะ พระมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า พระท่านเดินมาตรงนู้นแล้วนะคะ
ก็ยาว